สวัสดีเจ้า สวัสดียามสายนะเจ้า อันนี้ก็เป็นบริเวณสวนหลังบ้านนะเจ้า แต่ว่าเฮาพาไปครึ่งหน้าบ้านนะเจ้า หลังบ้านก็จะมีสวนลำไยนะเจ้า แต่จะห่างหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะลงผักสวนครัวกันนะคะ ก็เริ่มทยอยลงนะคะ ทั้งบวบ ทั้งฟักทอง แตงกวาเนาะ แล้วก็มีข้าวโพดสาลีนะคะ ยังไม่สุกดีนะคะเพื่อนๆ ก็สุกประมาณ 70% เนาะ <laughs> กินแล้วลิ้นแตกนะคะ แต่ก็มีความหวานแล้วล่ะ ลิ้นแตกแล้วก็เป็นร้อนในค่ะ เดี๋ยวอันจะพาชมบริเวณโดยรอบๆ ในสวนหลังบ้านกันค่ะ อันนี้เราก็เริ่มทยอยลงสวนกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นอะไรนะ แตงกวา <laughs> ก็ตะมุตะมิอยู่นะคะ ยังไม่ใหญ่ไม่โตเนาะ แตงกวาโตเร็วค่ะ ไปทางโน้นนะคะ ปีที่แล้วเราก็ปลูกอยู่แถวนี้เนาะ มาเก็บกันบ่อยนะคะ แตงกวานะคะ ทะลุลำไยไป ช่วงนี้ไปทางไหนก็มีแต่ลำไยนะคะ ตอนนี้ 8 โมงกว่าเองค่ะเพื่อนๆ แดดแรงมากๆ นะคะ ทางหน้าเราเป็นขมิ้นนะคะ ส่วนป่งปุ๊ป่งปูนนี่ก็ เดี๋ยวหลบแดดแป๊บหนึ่ง <laughs> ผักแพวนะคะ ผักแพว ส่วนอันใบแหลมๆ เนี่ยเขาเรียกค้างคาวค่ะ ใบ ไม่ใช่พลูคาวนะคะ เขาเรียกค้างคาว เป็นพืชสมุนไพรนะคะ เอาไปทำยาเนาะ แต่ไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะ ไม่รู้ได้นะ แต่รู้ว่าผักแพวอะกินได้นะ <laughs> อันนี้ก็เป็นมะม่วงสายพันธุ์โบราณนะคะ แต่แต่งกิ่งแล้วค่ะ เห็นไหม ไอ้ตรงปลายนิ้วมืออันน่ะ เขาเรียกทาบกิ่งนะคะ ปีต่อไปอาจจะเป็นเขียวเสวยก็ได้ค่ะ ส่วนอันมะม่วงที่เป็นต้นนี่คือ อันกินน่ะ กินทิ้งกินขว้างแล้วเมล็ดเขาออกเองนะคะ ด้านหน้าของเราก็เป็นดงตะไคร้ค่ะ อันนี้ไม่ได้ปลูกขายนะเพื่อนๆ ก็คือปลูกไว้กินภายในบ้านนะคะ ปีที่แล้วคือปลูกขายเนาะ คือเต็มบ้าน แต่ทีนี้มันรกเกินไปนะคะ นี่ดงข้าวสาลีนะคะ โตแล้วค่ะ ประมาณ 2 คืบ อันนี้ได้ประมาณ 3 อาทิตย์แล้วได้แล้วนะคะ อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ <laughs> อันนะสับปะรด อันเด็ดแล้วมาโยนตรงนี้ก่อน ยังไม่ได้เก็บนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไปปอกให้แม่กินนะคะ ค่ะ โตแล้วนะคะ ข้าวโพดสาลีค่ะ คลิปตอนปลูกก็มีนะ แต่ไม่ได้ตัดต่อนะ ช่วงนี้ยุ่งๆ นะคะ ตอนนี้พ่ออาการดีแล้วค่ะ ขาแพลงเล็กน้อยถึงปานกลาง เห็นไหมเพื่อนๆ บ้านสวนนะคะ เห็นตรงผักหวานไหมที่ไม่มีใบอะ นก กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอยู่ตรงนั้นนกค่ะ อันนี้ก็คือมะม่วง อะไรเอ่ย โชคอนันต์ค่ะ ยังห้อยตรงเตงอยู่ลูกหนึ่งนะคะ เก็บไปไม่หมดนะคะเพื่อนๆ เพราะตอนวันนั้นมันยังไม่ลูกโตขนาดนี้เนาะ แต่พอถ่ายคลิปตอนสายๆ ก็แดดมันจ้า อันเลยไม่ค่อยชอบถ่ายค่ะ อันจะชอบถ่ายแบบช่วงเช้าตรู่นะคะ อันนี้คือต้นผักหวานป่าแล้วค่ะ ถ้าเรารูดใบทิ้งอ่ะ จะสามารถเก็บยอดได้ทั้งปีนะ แต่ช่วง <laughs> 2-3 เดือนที่ผ่านมา อันทิ้งช่วงอ่ะ ใบมันก็เลยแก่เต็มต้นเลยไม่ได้เก็บนะ พี่สาวมารูดให้นะคะ แล้วข้างหน้าเราก็จะเป็นข่าเนาะ ตรงนี้ก็จะสวนพริกแดงจินดานะคะ ปลูกกันกับพ่อนะคะ เพิ่งฟื้นคืนชีพนะคะ เพราะว่าแล้งไปหลายเดือนนะคะ มะม่วงต้นนี้ก็มะม่วงโชคอนันต์ที่อันเก็บไปเต็มตะกร้านะคะ เอ๊ะ ข้างบนยังมีอยู่นะ สี่ห้าลูกข้างบนนะคะ ดิบๆ โชคอนันต์กินดิบก็อร่อยนะคะ แต่ถ้าเราจะไว้กินสุกต้องห่อนะ ห่อไอ้ถุงกระดาษนะคะ ไม่งั้นแมงวันทองเจาะนะคะ พริกก็แดงเต็มสวนแล้วไม่มีเวลาไปเก็บเลยค่ะ ส่วนอันนี้ไอ้ตอมะพร้าวอะที่เราเก็บเห็ดกันนะคะ ปีนี้เก็บไปสี่รอบแล้ว คาดว่าอีกไม่เกิน 4 ถึง 5 วันก็ฝนตกใส่เนาะ น่าจะออกเห็ดอีกแล้วนะคะ ก็ในสวนนี้ก็ลำไยจะห่างหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันต้องลงผักสวนครัวเนาะ แต่หน้าบ้านนี้ก็ค่อนข้างจะแน่นนะคะ ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ แต่ก็ติดนะคะ ลำไยเนาะ ใช่ค่ะว่าบางต้นที่เราแต่งกิ่งมัน มันก็ไม่ติดนะคะ ไอ้พุ่มตรงนั้นน่ะ ตรงปลายนิ้วมือเราคือต้นมะไฟนะคะ <laughs> มีทุกสิ่งที่คุณเลือกสรรอยู่ในสวน รกไปหมดนะคะ ปลูกเขาเรียกอะไรนะ ปลูกไปเรื่อยไปเรื่อย ก้มต่ำก้มต่ำนะคะ ข้างหน้าที่เลยขาไป เขาเรียกดงกระชายนะคะ คนเมืองฮ้องหัวละแอนนะคะ แพนมาตรงนี้หน่อยหนึ่งก็ข้าวโพดสาลีนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียวอะค่ะ โตแล้วนะคะ ได้ฝนไป 2-3 วันยังงามเลยเนาะ ข้าวโพดก็จะใช้เวลาประมาณ 45 วันก็เก็บผลผลิตได้นะคะ รอไปก่อนนะคะ อันนี้เขาเพิ่งโตเนาะ ช่วงหน้าฝนก็เขียวขจีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าอันมาถ่ายคลิปแบบเช้าหน่อยเนี่ยมันจะสวยกว่านี้เนาะ อันนี้เขาเรียกสายหน่อยนะ นี่ค่ะ ดงกระชาย <laughs> ตรงนี้เมื่อก่อนเราปลูกอะไรนะ ปลูกผักกาดคะน้ากันเนาะ ฝนเพิ่งมายังไม่ได้ลงผักอะไรเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ ลงผักไอ้สวนครัวนี่ต้องตามฤดูกาลค่ะเนาะ ปกติถ้าเป็นปีที่แล้วเราเก็บบวบกันแล้วเนาะ ปีนี้ฝนทิ้งช่วงค่ะ แด่บวบกำลังขึ้นรางนะคะ ไม่รู้ใครตั้งรางให้อัน เมื่อวานมันยังไม่มีรางนะ ไปฝั่งโน้นนะคะ เดี๋ยวพาไปชม แต่อันนี้คือรังเก่าปีที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ บวบทยอยขึ้นแล้วค่ะ ค้างเก่า ค้างเก่านะคะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นสวนลำไยค่ะ ข้างหน้าอันตรงนั้นก็เป็นต้นทุเรียนค่ะ ปลูกทุเรียนไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าปลูกได้แต่เราไม่รู้ว่าการดูแลเป็นเช่นไรเนาะ ส่วนมังคุดประสบความสำเร็จอยู่ค่ะ ตรงนั้นเป็นอ้อยเนี่ย อ้อยดำ อ้อยน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่อ้อยน้ำอ้อยเนาะ มันจะไม่แข็งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นดงชะพลูทั้งหมดนะ ไม่ใช่หญ้านะเพื่อนๆ อันนี้คือชะพลูล้วนๆ เลยนะคะ คือออกใบใหม่เนาะ คือได้น้ำฝนนะ เขียวละอ่อนๆ นะคะ แกงใส่หน่อไม้ แกงใส่อะไรหัวปลีอร่อยนะ แซ่บนะคะ ส่วนต้นนี้ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ตอนเก็บอะ พ่อเก็บก่อน อันไม่ได้มาถ่ายนะคะ อดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกขี้หนูที่เราไม่ได้ปลูกเอง นกเป็นคนปลูกให้นะคะ โอ้ สูงท่วมหัวเลยค่ะ มันก็เป็นเรื่องแปลกนะคะ ถ้านกเอามาปลูกให้เนี่ย พริกจะงามกว่าเราปลูกเองนะ อันนี้ก็บริเวณรอบๆ ค่ะ ชีวิตบ้านสวนก็ประมาณเนี้ยค่ะ อยู่บนเนื้อที่ประมาณ 2 ไร่ภายในบริเวณบ้านนะคะ ก็พ่อตัดหญ้าให้เกรียนเลยนะคะ เพราะว่าจะไม่พ่นยาฆ่าหญ้านะคะ เพราะอันเป็นคนใส่รองเท้าแตะแล้วก็เดินเดินเรื่อยเปื่อยอยู่ในสวนนะคะ แม่เขาไม่ยอม เพราะว่า <laughs> กลัวขาลูกเป็นแผล <laughs> ต้องตัดอย่างเดียว อันนี้เมื่อวานเราถ่ายคลิปมาถึงตรงนี้เนาะ ตรงนั้นก็ต้นลูกชิดหนึ่งต้น แล้วต้นมะพร้าวหนึ่งต้น ปีนี้อันจะทำถ่ายคลิปวิธีถ่าย เอาทะลายลูกชิดมาทำลูกชิดอะค่ะ คืออยู่ที่ไร่อะก็มีอยู่สองสามทะลายค่ะ ยังไม่แก่นะคะ ถ้าแก่แล้วอันก็จะไปถ่ายคลิปตอนเอาทะลายลงมา แล้วก็ขั้นตอนในการทำลูกชิดนะคะ อันนี้ก็บริเวณในสวนหลังบ้านแล้วค่ะ ยังไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่าผักไม้ไส้เครือกำลังปลูกนะคะ เมื่อวานตรงนี้เนาะ ใครแอบมาทำรังเนี่ย <laughs> ไม่รู้แม่หรือพี่สาวนะ ไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่าพ่อหรือเปล่านะ เมื่อวานมันไม่มีเนาะ คือเราถ่ายคลิปมาเมื่อวานเองนะคะ พุ่มๆ น้อยๆ ตรงหน้ามืออันนี้ก็คือใบแมงลักนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เก็บบรรยากาศบ้านสวนมาฝากค่ะ แดดก็แรงมากๆ นะคะ จบคลิปด้วยโคผักแปม <laughs> เดี๋ยวอันกลับมา อันไปทำธุระ 2 วัน เดี๋ยวกลับมาจะแกงผักแปมใส่ไอ้เนื้อย่างหรือจิ๊นย่างให้กินนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ